โอเคเดี๋ยวก็สู่การบอกแขนเรียบร้อย
ทำยาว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 
ไอ้ยาวมาแล้วยาวยาวยาวไว้
ท่านหลบมุมกูปาระเบิดตายแล้วหลบมุมหลบมุม
โดนระเบิด
รอไว้รอไว้นะรอไว้เลย
รอดูกลางให้อยู่
กูรอเสริมมา
เสียใจเลยเฮีย
ตาย
สวย
รอไว้รอไว้เก็บมุมอีกเก็บมุมอีก
ระเบิดซ้ายขวามา ห้องวายห้องวาย
เดี๋ยวกูไปเอาบอยบนเองท่านดักไว้เหมือนเดิม
บนเยอะพี่วายบนเยอะพี่คิดนะคิดประชิดดิมระวัง
ไอ้ดิมดักไว้
ต่อไว้
ดิมดักไว้
นั่งเลยนั่ง
ดิมดักไกลดีกว่าดิมมาดักไกลดีกว่ามาดักตรงนี้นั่งนี้นั่งนี้เร็วๆนั่งกูนั่งกู
พักสองเฮ้ยคิดสองตัวนะดิม
วายบนยาวตัวนึง
นั่งไว้เออเอาไว้
เอายาว
เดี๋ยวกูรอเสริมอยู่กูยิงหน้าเอง
หลัง
วายบนยาวตัวนึง
โอ้ยหน้าเอตัวมาเซ่โน
อยู่แล้วพี่ไบ
ไปเชื่อมลิซ่าป่ะลิซ่าป่ะ
ตายแล้วลิซ่าตายแล้ว
หน้าเอตัวหน้าเอเข้ามาแล้วอ่ะโทษว่ะดิ
เพื่อน
หน้าเอพี่
ขึ้นมาแล้วโทษว่ะไอ้เหี้ยคือกูบอกแล้วมันเข้ามาแล้ว
ตายแล้ว
ห้องวายพี่ห้อง
วายบอลอีกตัวตาย
วายตายสวยนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยดีมาเติมเร็วดี
กันลึกเลยกันลึกเลยไม่ต้องเล่นชาร์จกันลึกเลย
ได้
เดี๋ยวบอกให้ชาร์จค่อยชาร์จ กูเล่นห้องแดงให้เพื่อน
ไป
บี
ปล่อยเลยฟอร์มปล่อยเลยฟอร์มไปดูที่อื่นเลย ฟอร์มไปดู
ไว้ล่างไว้ล่าง
หน้าบีถ้ามาบอกกูด้วยเฮียได้รู้ คือกูยืนลึกเลยนะกูไม่ได้แบบระยะประชิดแบบเมื่อกี้
ไอ้บอมกับไอ้ท่านรอซ้อนกันแล้ว
ไว้ล่างออกมาแล้วนะ
กลางหนึ่ง
เข้าไปแล้ว
ได้เข้าได้
ไว้ล่างเข้าไปแล้ว
เฟิร์สตามไปไหนอ่ะ
กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่ง
โอ้ยเฟิร์สตายตัวแรกแน่เลย
เชื่อมาผมเลยไอ้บอมแทนตำแหน่งกูที
หน้าเอมีแล้วบอกนะ
ตาย
สวย
ยาวยาวยาว
โอเคเดี๋ยวพี่รอพี่เหลือระเบิดหนึ่งลูกเดี๋ยวรอปาให้
ว้าว
มาแล้วใช่ไหม
อุ้ย
มันยืนเนี่ยนะมันยืนตรงที่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่หน้าบีรถถัง ไม่โดนระเบิดกูยืนเนี่ยตรงกลางแล้วนะ
ห้องไหนนั่นน่ะ
ห้องผี
ห้อง
ผีรู้แล้วเดี๋ยวกูเข้ามากันซอย
เชื่อมตัว
เข้ามาแล้วพี่เจ็บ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 ตัวนี้เจ็บ
อยู่หน้าบี
เจ็บไล่สัตว์
หน้าบีหน้าบีหน้าบีเฮ้ยเชื่อมเหรอเชื่อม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 เป็นกองแกงเชื่อมเป็นกองแกงกองแกงตาย
โอ้ยอยู่เชื่อมสองตัวเลยเชื่อมสองตัวเลย หน้าบี
หน้าบีตัวนึง
หน้าบี
แต่ห้องผีห้องผี
หน้าบีสองตัวเลยเพื่อน
มีตัวมีตัว ที่เดิมเลยที่เดิมเลยอยู่ในห้องอยู่ในห้องเออ
สวย
ไอฟอร์มมึงชอบย่องอ่ะมึงต้องการเล่นหน่อยเว้ยถือปืน
คือเพื่อนยิงแล้วรู้ตำแหน่งแล้วมึงจะย่องจะเดินอะไรนักหนาวะ เพื่อนไปปะทะแล้วมึงก็ต้องไปช่วยเพื่อนให้เร็วที่สุดเลย
มันเป็นเกมยิงเล่นไปเถอะไม่ต้องกลัวตายหรอก
กลางออกสอง
แตกไอ้เหี้ยรอตัดเชือกเลย
วิ่งเข้าไปล่างวิ่งเข้าไปล่างมันวิ่งเข้าไปล่าง
รอไว้รอเก็บมุมดีๆ 4G มึงจะหันไปบีทำไมเรามึงรอปาดดิจะหันไปทำไม ไปไหนเล่า
ไว้ล่างสอง
ระเบิดเพื่อนมึงจะเดินเหยียบระเบิดทำไมโอ้โหตายห่าแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้น้องหลบแล้วพี่ไบร์ท
เฮ้ยมันเดินกลับมาไอ้สัส
ใช่อ่ะ
เออ
แต่เมื่อกี้มันอยู่หลังประตูนะ
มันเดินกลับมา ไอ้เหี้ยเชื่อมจะเข้าแล้วเนี่ยกูทำอะไรไม่ได้กูเหลือ24แล้ว
หน้าเอ
เชื่อมไปแล้วนะ
กลางกลางกลางสอง
โอ้ไอ้บอลเจ็บ
บีเข้า
กลางสองนะกลางสองนะ
วางห้องวายวางห้องแดงวางห้องแดง
โอ้ยบีเข้าเพื่อน บีแล้ว
หยุดรอ
กลางสองเคลียร์ดิ
กลางกลาง
ซอยตัว โอ้ยเชี่ยกองแกงตัวตายห่า
ไปสองตัว
กองแกงแล้วนะบอกแล้วนะ
เอาระเบิด
ไม่ฟังเพื่อน
K400มาปาไปไอ้เหี้ยลูกอมไม่ได้แดง
มันช้ามันช้า
เอามาทำไมวะลูกอมเนี่ยไอ้เหี้ยแฟนตาซีไอ้สัตว์จะปาทีก็ง้างที
เอาเหี้ย
หาย
เฉยเลย
เออกูก็เอาอักมาสัตว์กลัวมัน
จะเปลี่ยนตีไฟเฮียเผลอไปโดนนะ
กลางมาแล้วนะสองห้องไว้ล่างระวังเลย
ท่านดูซ้ายให้กูด้วยกูดูขวาให้อยู่
ยาวเจ็บตัวนึง
โอ้ถ้าระวังระเบิดมีอีกลูกหนึ่งระวังระเบิดนะ
เบิด
โดนดักทางโดนดักทางไม่เป็นไร104
โอ้โหเหี้ยโดนเต็มเลยระเบิด
ยาวโดนระเบิด
อุ้ยมาแล้วตัวหนึ่งแต่เอ้ยกูเจ็บแล้ว
มอร์ฟินดูห้องแดงให้หน่อย
ห้องรับบีเข้าไอ้เหี้ย
ท่านอ๋อมีแม็กซิมัม 4G ดักไว้ดักไว้ดักไว้
กูยิงให้สองตัวนั้นนะเพื่อน
เข้าหนึ่ง
พี่บายไม่ต้องระแวงซ้ายนะดูให้
ดูแล้ว
เข้าหนึ่งเข้าหนึ่ง
ไหวเปล่า
เข้าไหนวะ
ไหวไหวไหว
ไว้ล่างตัวหนึ่ง ไว้ล่างตาย
บีไม่มีฮะ
เอ้ยแม่เย็ดรูเลยไป
กลาง
ป้าเดี๋ยวก็ได้ท่านไม่เอา
เสียงหน้า
ไปใต้เอไปแล้วตายแล้วตายแล้ว
ออกมาเลย
โอ้ยบีป้าดิ
ตายตายตาย
โอ้เชื่อมเข้ามาตอนไหนวะ
เชื่อมอีกตัว เข้าซอยบีแล้วไอ้เหี้ยบีเข้าแล้วเฟิร์ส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 ซอยบีแล้วเฟิร์ส
กลางซอยแล้วอะ
เฮ้ยอยู่ดักเชื่อม
มันเข้ามาได้ไงวะ
นี่ก็กูบอกแล้วมันเข้าไปแล้วไอ้เหี้ย ดันไปเลยมอร์ฟีนอะ
แต่จุดวางจุดวางจุดวาง จุดวางมีนะ
ตายตรงนี้หน้ากากหลุดแล้วตรงนี้ไม่มีหน้ากากลิซ่า
เออเจ็บสัตว์ไอ้เหี้ย
ต่างมาก
เหี้ยไหวพริบต้องดีสัตว์เลยตำแหน่งกูเนี่ย
ดันดิดันเลยดันเลยดันเลย
เออ
ดันสวนเลย
บอมวิ่งเลยกูยิงแฮกให้
ไม่มีว่ะ
ไม่มี
เพื่อสะพานลงสะพานลงสะพานลง
ตาย
กลางออก
แหมเจ็บ
ระเบิดดักให้แล้ว
กลางเจ็บตัวนึง
ระวังยาวกูว่าเกมยาวไอ้เหี้ย
รอไว้เลย
ยาว
หน้าเอตาย
มีตัวดีมหลบมึง
ตายสอง
ดีมขวาดีมขวาดีมขวากู ตายอีกหนึ่ง
โซนยาวอีกมั้งเข้าเชื่อมไปยัง
ดักข้างหน้าอยู่ดักข้างหน้าอยู่
สองตัวในบีสองตัว
ในบีเลยในบีเลย
เปิดกูเล่นอาร์คอยู่ซูมให้
โอ้ยเจ็บรักแจ๊เจ็บมากเพื่อน
ตายแล้ว
สวย
ตายแล้ว
สวย
หมดแล้วหมดแล้วพูดเลย
Bomb defused. Mission success.
ดันเลย
All right, let's move out.
วิ่งเลยแฮกให้
มี
กลางเยอะ ตาย
ตายโหเจ็บสัส
มาทางยาว
ระเบิดไปแล้ววิ่งเลย ไฟบนปาระเบิดได้ลูกนึงแล้ว
ยาวจะเข้ายาวจะเข้ายาวจะเข้า
เหี้ยเอ้ยกลับ
เอ้า
ไอ้เหี้ยยาวเข้าแล้ว
ยาวยาวมา
บีเข้าแล้วบีเข้าแล้ว
ไปเสริมบีเดี๋ยวล็อกกลางไว้ให้ก่อนต้ากลับได้ปะล็อกให้ เอาเลยเหรอ
โอ้โหยิงไม่ตาย
ว่าได้เฮีย
โทษครับ
โซนกลางกูปล่อยเลยนะเฮีย
ฟิงเร็ว
บีเข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ถังไอ้ฟิง
หน้าบีสองหน้าบีสองเจ็บเจ็บเจ็บ
ในบีในบี
อยู่ในบีตัวนึง
โอ้โหสองตัวไอ้เหี้ย ตัดอีกแล้ว
ได้สองวินแล้วเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
วินเลย
กันลึกกันลึกกันลึก
เออ
มันได้บีสองรอบเนี่ยสองรอบที่มันได้เนี่ยบีนั่นเลย ฟิงดักไว้ข้างในข้างในอยู่กว่านี้ในกว่านี้ในกว่านี้
ยืนไว้
ไอ้ท่านเล่นมุมนี้เลย
ใช่เอาเลเซอร์เราอัดเลย
เนี่ย
นี่ไงสัตว์เอ้ย
โทษโทษ
มันไม่ทันไม่ทัน
สปินออกช้าด้วย
ตายหน้าบีตาย
มันสองทาง
เล่นบีสูง คือกูไม่ปาดนะกูรอแค่ตรงเนี้ยเดินเข้ามาแล้วถึงยิงอ่ะ
ตาย
ฟอร์มคุมให้หน่อยฟอร์มคุมห้องแดงให้หน่อยฟอร์ม
แต่เราไปตกใจทำไมวะ
ปล่อยบนมีนะ
ไปล่างออก ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ไปเชื่อมแล้ว
มาเชื่อมตัวนึงพี่ไป
แล้วยังไม่ปาดฟิงหลบไว้หลบไว้หลบไว้มันช้าไปหาหมดเดี๋ยวกูยิงเออดักไว้ดักไว้อย่างนั้นอ่ะดักไว้
เจ็บแล้วโดนกูตั้งหลายนัด
ปล่อยบนมีนะ
หน้าบี
ไปช่วยได้เลยช่วยได้เลยเดี๋ยวกูบอกว่าให้มาแล้วค่อยมา
โอ้เนียนเนียนอยู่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 
ห้องล่างครับ
หน้าเอ
ต้าถ่ายมาต้าถ่ายมา
โอ้ถังเอ้ยไอ้เหี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ซ้ายหรือขวา
ก็ไม่พูด
ไปห้องรับแล้ว
ไปห้องล่างแล้วไปล่างไปล่าง
ฟอร์มล่างไว้ล่าง
โว้ยเอ้ยบีเข้าไอ้เหี้ย
อีกตัวอีกตัว
เอาไงดีวะต้องดันวะ
ในที่วาง
เขียวกองเขียวหน้าบี
ตายซ้ายสัตว์
ได้เพื่อนเอาได้เพื่อน
ระเบิดไม่ถึง
อยู่ไหน
ซอย
ยังไม่ใช้ K400 อีกนะไอ้สัตว์
เจ็บแล้วเจ็บแล้วฟอร์มดันฟอร์มต้องดันฟอร์มไม่มีเวลา
ซอย
ซอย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 
เอ้า
ความระเบิด
เอ้า
โวยเอ้ยถือระเบิดชาร์จอ้อยไอ้แม่
คือ game นี้เสียเพราะฟอร์มเลยนะกูดูอยู่แล้วจังหวะที่มันอยู่ตรงกลางแทนที่มึงจะวิ่งไปแทงอ่ะไอสัตว์มึงย่องย่องย่องอยู่นั่นแหละ
มันกลัวตายหรือมันเป็นเหี้ยมันตุ๊ดขนาดไหนวะเนี่ยมึงเล่นอย่างนี้เนี่ย
โดดไปโดดไปดวนดวนดวนโดดไปดวนดวน
ถือระเบิดชาร์จเหรอเมื่อกี้
มันอยู่ดีมันก็เปลี่ยนเป็นระเบิด
ไอ้เหี้ยเข้าโซนยิงแล้วถึงระเบิด
ตัวระเบิดด้วยบี
ระวังระเบิดนะครับ
บีเข้าแล้ว
ไอ้ท่านบี
ตาย
เหี้ยบีเข้ามาไอ้เหี้ยบอม
เข้า สองตัว
ไม่มันมี
ไม่มันเข้าแล้วเขาบอกแล้วบีเข้าตายตายตาย
ตายหมดละ
สวย
มีบอมมีกูได้ยินเสียงอยู่
อยู่ไหนพี่
มีอ่ะมีหน้าบีนี่แหละ
ฐาน
ลงไป
สองตัว
โอ้หน้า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 
อย่าให้เชื่อมเข้ามาเชื่อมจะเข้ามาไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูมาชัวร์สภาพนี้
ไอ้ฟอร์มไปดูห้องวายแดงเหมือนเดิมไป
ฟิล์มหนักมุมนั้นวะยิงอยู่สองตัวสองตัวอยู่หน้าบีสองตัว
เฮ้ยเสียงบอมขวามือมันเนียนอยู่
อยู่ในห้องผีเดี๋ยวกูรอปาดใช่ใช่ใช่ห้องผีระวังระวังเฮ้ยใครก็ได้ตัดดักเชื่อมให้หน่อยดิกูขี้เกียจระแวงหลังว่ะ
ใช่ปะวะ
ดีมอยู่
ดีมันเร็วเลย
เขาเชื่อมแล้ว
ดี
สวย
ห้องรับ
บอมยิงให้กูก่อนตัวหน้ายิงให้กูเออ
สวยบอม
เก็บมุมพวกเราไว้
อยู่หน้าเอตาย
สวยเพื่อน
หน้าบีหน้าบี
สวยเพื่อนเออ
ดี
โหตายเยอะกว่าเพื่อนเลยอะ
ไม่เป็นไรพี่ไบร์ทเหมือนมุมเชื่อมเมื่อกี้คือทุกทีผมจะถือปืนคู่แต่ทีนี้อักเลเซอร์คือเน้นนัดแรกพอไม่ได้
ก็ไม่น่าเล่นอยู่ดีอะมุมนั้นเนี่ยมันหนีไม่ได้ไง
คือผมเห็นว่าไอ้บอมมันคิดคู่ไง
ไม่มันรอปาดต่อให้มันรอปาดมันก็มันหนีไม่ได้อะ
ครับพี่
ไม่น่าเล่นเท่าไหร่
เดี๋ยวเปลี่ยน
คือต่อให้เพื่อนเติมได้แต่มึงก็ต้องตายอ่ะเข้าใจอารมณ์ไหม
ครับพี่เขาได้ไป3เลยปะ
3
เอ้เยอะนะ
หายที่มันรูปเติมน้ำมันแล้วทะเลาะกับเบาะ
ไอ้เหี้ยพี่ดิมส่งมา
ต้องมีเพื่อนมาห้ามด้วยนะ
โคตรห้าวไอ้สัส
เออไอเดฟได้รถใหม่ละ
ฮะ
ได้แบบวันนี้แหละ
ซื้อรถอะไร
วะ
มอไซค์ไง
รุ่นอะไร
รุ่นอะไรนะเดฟไอเดฟไอเดฟ
BMW S 1000R
ไอเดฟนี่มันไม่ได้ใส่หูฟังนะเนี่ยหูข้างหนึ่งมันโล่งอยู่ไอเดฟ มันไม่ได้ยิน
พี่ไบร์ทกดพี่
มึงหาเหี้ยอะไรปลาใส่มันดิ
กูไป มึงใส่หูฟังข้างเดียวแล้วเนี่ยมึงไม่ได้ยินกูอ่ะ
เกิดอิน
รถรุ่นอะไร
เวฟ
เวฟอะไร
110 FI
เวฟพันอา
เออมันอยากขับเวฟไอ้เหี้ย มันจะเอาไปแต่งเนี่ยแหละประเด็น
มีตังแต่งนะ
มึงเอาหวีคืนกูด้วยเดฟ
รถก็
ไอ้สัสเอาหวีกับ
จะแต่งเลยเฮียเป็นเด็กแว้นป่วนเมืองไอ้สัตว์
แค่หู
มึงอยากให้น้องเป็นแบบนั้นเหรอเดม
อยู่ข้างหลัง
ไหนอะ
เดมอยากให้น้องเป็นแบบนั้นเหรอเดม
เออให้แม่งไปตายเลยเหี้ย
ดีแล้วมันไปตายไป
ไอ้เฮียโคตรรักน้องเลยไอ้สัตว์
คลิปยัง
มันดื้อสัส
ดักกลางให้อยู่
มันอัดอยู่แล้วอ่ะเพื่อน
ไอ้ควาย
หน้าบี
ไม่จบเลยบอม
คลิปยังคลิปยังผมพูดพี่อยู่
อัดพ่อมึงอ่ะเหี้ย
ไม่พี่ผม
วายล่างแต่ใบบนดันเฮ้ยเหี้ยใบบนใครอยู่กับกูอะ โมฟีนเพื่อนโอ้
เฮ้ยเฮ้ยระวังเกมกลางระวังเกมกลางระวังเขาชาร์จถอยกลับมา
จ้า
รอยิงเอารอยิงเอารอยิงพร้อมยิงอ่ะ เฮ้ยมาทางสะพานก็ได้เฮียไม่ต้องรออัดมันอย่างเดียว
ดีมาดูมอร์ฟินดิ
ไม่เอาอ่ะเหี้ย
สามชาติเย็ดแม่ไอ้บอมไอ้สัตว์กินโซนแม่หน้าหี
กินโซนต้องเป็นจังหวะนะ ไป
เล่นอย่างนี้ไงเล่นอย่างนี้ไง
ไอ้สัตว์
เล่นอย่างนี้ไง
ไว้ล่างไม่เจอไว้ล่างไม่มี
เวลายังเหลือ
ลึก
ค่อยๆต่อได้
กลางมันถอยกลับหมดแล้วอ่ะ
กันลึกอ่ะ
ก่อนลึกแล้วไง รวมตีเลยรวมตี
เฮ้ยเชื่อมเชื่อมเชื่อม
เดี๋ยวกูวิ่งไปลงกับเพื่อนอยู่
อ้าว
เฮ้ย เดินหน้าดิเดินหน้า
ซีไฟซีไฟ
เฮ้ยสีไฟระวัง
ถอยไป
ไปเดินไปเดินไปเดินไป
สวย
ตายตายตาย
ไฟตาย
เริ่มตายแล้ว
อัดมันดิ
โอ้โทษเหรอพี่
เขาวิ่งเข้ากองแก๊งเลย
เอาบีเลย
เอ
โอ้โหเย็ดแมว
ดักไว้ดักไว้เฟิร์สโอ้ ดันนะ
เมื่อกี้มึงน่าจะยิงได้ป่ะบอมเสียดาย
ตรงไหนวะ
ยิงก่อนเนี่ย
ตายแล้วมันตายแล้ว
เชื่อม
วางไปดิ
ได้ยินเสียงเชื่อมอ่ะเฟิร์ส
โอเคดูอยู่
เชื่อมจริงด้วยเชื่อม100% เชื่อม100%เลย
ได้แล้วป่ะ
ไม่น่าก็กองแกงอะ
นี่ไงได้แล้ว
เหมือนวิ่งมาผมย่องมา
บอมเอ้ยไม่น่าถือปืนคู่เลยมึงไอ้สัตว์มึงสายย่อไอ้สัตว์ถือปืนทีย่องทีถือปืนทีย่องที What the fuck
เอ้ยเนี่ย
กลางไม่มีมาสองเลย ไม่มีเลย
โอ้โหระเบิด
กันลึก
ระเบิด
โอ้ระเบิดดีเป็นควันเล็ดแม่
เฮ้ยฟันผม
อ้าว
ไอ้เหี้ย ผมซอย
ไฟล่างตัดไฟล่างตัด
เปิดให้เนี่ย
คนกูหนึ่งเม็ด
เอ้าเหี้ยกูโดดได้เสียเลือดแต่พี่อะไรเนี่ย ทางซ้ายก็เอากูอีก
ซ้ายเนียนเหรอโอ้ซ้ายเนียน ตายเหี้ยโดนซ้ายเก็บอีกตัวซ้ายนั่นเหี้ยยิงไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ผมแหลกหรือมันแหลกวะไหน
หน้าวี
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ตายกันเยอะดิเพื่อนใจคอไม่ดีเลย
แล้วเพื่อน หมดแล้วหมด
เลิกเล่นเกมช้าเลย เราต้องเล่นไว
ดันไว้ทักทางไปเลยเลือก
ยาวไหม
เอาทางไหน
ยาวมาเลยตามมาเลยกูนำหน้าไอ้พวกตุ๊ดหลบไป
ตุ๊ดหลบไป แต่สอง
ระเบิดได้พอแล้ว
สบาย
ไหลไปเลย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 
ระเบิด
เกิดเล่นช้าบ้านเหรอกูแล้วกัน
ไวบอลเจ็บมากไวบอลเจ็บมาก ว้ายระเบิดมา
ไวแล้วไวแล้ว
โอ้เหลือ60
ตรงไหนตายก็ไม่รู้
ดักจากยาวดีกว่าเฟิร์สดักตรงนี้ดักตรงนี้
เฮ้ยพี่ดันมาพี่
เข้ามาเลยวางให้ได้
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เข้าไปวางให้ได้
ซอยเจ็บ
วางแล้ววางแล้ว
บอลเจ็บ
เฮ้ยหาเมาเชื่อมก่อนเชื่อมก่อนเชื่อมเจ็บแล้ว
โอเครออยู่รอ
เชื่อมตาย
เชื่อม
ยาวรอนะเพื่อน
ยาวตัวนึงเดี๋ยว
กูดักเชื่อมอยู่
เอายา
บอมรอนิ่งๆรอนิ่งๆ
เชื่อมมาตัวนึงที่ไว้หลังนะ
เชื่อมมามันยิงให้
สวยบอม
จะโดดมาจากกองอ่ะ จะโดดมาจากกองไอ้บอมรอนิ่งๆมึงไปรอที่เดิมดิ
ทางบ้านมีตัวนึง ทางบ้านมีตัวนึงเฮ้ยเฮ้ยเอ้าทางบ้านมาตัวนึงนะ
ตาย
ทางบ้านมาตัวนะทางยาวทางยาวทางยาวมาตัวนึงดีมทางขวาเลย
ดีมใจเย็น
โอ้โห
ดีมล็อกไว้ดีมมาประชิดตัวนึง
โอ้
ใครตายดีม
ในบีเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
ในบีเข้ามาแล้ว
ในบอมบี
ในบีในบี
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหพวกคุณ
ดีนะมันไม่กู้
โอ้พอดีเลย
มึงเล่นช้าจังวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินไหม
ไอ้สัตว์เอ้ย
ผมไม่ได้ยินเมื่อกี้พี่
ไม่ได้ยิน
กับเสียงเกมเลย
โอ้ตายแล้ว
โคตรจี้ไอ้สัส
เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมป้องกันลึกเข้าบีได้แล้วรีเทคย้ายเข้าบีได้
มึงจะฟังเสียงเกมหรือฟังเสียงเพื่อนเนี่ยเขาบอกมึงก็ไม่ได้ยินไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่ไปแล้วฮะ
บอกปาดมาแล้วมึงก็นั่งเฉยทำตัวมีประโยชน์ชิบหายเลยระเบิดมา ดี
ในบีในบี
ในบีตาย
กลางดันมาแล้วนะกลางดันมาแล้วนะกลางดันมาแล้วนะ
กลาง
วางนะ
มีกลางนะ
โอ้ยเหี้ย
ซอยบีสอง
ไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ยยิงไม่โดนเหรอเฟิร์ส
เชื่อมตัวนึง
ไอ้เหี้ย
เชื่อม โอ้เชดเป็ดเอาเรื่องอ่ะตัวนี้ เจโดน่าหลุด
เอาแม่นยำอยู่ไหนกัน
จับเยอะเหลือเกินกูจะอ้วกแล้วเนี่ย
จับเยอะไม่เท่าไหร่กระโดดหันไปหันมาอ่ะ มึนหัว
เล่นอะไรวะ
มึงไปเดินไปให้ตายโหงไปไอ้เหี้ยเมื่อกี้ว่าไอ้บอมกูว่าเราเข้าพร้อมกันเลย แต่ ประสิทธิภาพช้าไปนิดนึง
ห้องไหวดิห้องไหว
คือกูจะเอาซอยตายโหงเลยไอ้สัตว์
ไปบนนี้ไปบนนี้ไปบนนี้
ผมไปเคลียร์ในบีอยู่เลย
ไปบนนี้ไปบนนี้
กลางกลาง
โอ้รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ล็อก
ไหลไปเลย
เพื่อนวิ่งได้เออ
ไปไวล่างไวล่างออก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 
รอแป๊บนึง
ส่งไว้ล่างให้ดิ
ไว้ล่างไว้ล่าง
ไวล่างตาย
กลางตาย
มีตัวไวล่างเออ
ไวล่างตาย
โอ้โหสีไฟเหี้ย
บนเอบนเอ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 
มีตัวนึงเชื่อมยิงหน่อยข้างบนยิงหน่อย
โอ้โหเหี้ยนั่งหน้า
หลบไปหน้าบีแล้ว
ยิงไม่ถึงวะ
ตาย
ไหลเอได้ปะไหลเอได้ปะ
โอ้ไม่น่าโดดลงมาเลย
ตัวแทงไหลเอได้ปะ
ได้
เอ้ย
กลับแล้ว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 
ยิงทะลุมาเฉยเลย
โอ้
ไหลไปวะเนี่ย
ตัวนั้นตายแล้ว
บอกเตือนแล้วนะว่าเออให้เปลี่ยนระเบิดมึงก็ยังเอามาเล่นดีดี
ไอ้เหี้ยหลบไปดิ
เฮ้ยเอ้ย ไอ้ฟอม ไอ้เหี้ยเข้าเลยเข้าเลยเช็คขวา
คิดว่า
ที่วางที่วางที่วาง
ที่วางเก็บที่วางเก็บ
เหรอ
ขวาขวาต้า
อู้ชอบ
ไอ้เหี้ยหน้าเอตัว
ฟอร์มเป็นอะไรชอบสับปืนวะฟอร์ม
ไอ้ฟอร์มเอ้ยไอ้ดักแด้ไอ้เหี้ย
ไปเถอะไอ้เหี้ยกลับไปอยู่หลุมเดิมเถอะไอ้สัตว์ภาระเพื่อนหน่อยเอามาเล่นอย่างนี้เล่นไม่ฟังคนอื่นเล่นคนเดียวสักแต่เล่น ไปอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เล่นแผนยาวเล่นแผนยาว
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังกลับไป
ไม่น่าจะทันแล้ว
เออไม่น่าจะทันเพื่อนแม่งตามไม่ได้
บนตัว
ให้ผมไปเอาปะ
เฮ้ยไอ้
โอ้ยเฟิร์สมีระเบิดปาเข้ามา
ที่รออยู่เนี่ยมาออกกลางให้หมดเลยตัด
ไอ้ฟอร์มไปกลาง
ซ้ายทั้งขวาล็อกให้ด้วย
เอายัง
ออกมาเลยออกมาเลย
ฟอร์มไปกลางดิฟอร์ม
เอาขวาดิ
กลางยิงให้อยู่
ฟอร์ม
ตายกัน
ยิงขวาดิ กลางกลับแล้ว
เดี๋ยวกลับไปแล้วเมื่อกี้
ไปบนไอ้สัตว์
ไหวล่างตัว
เฮ้ยเนี่ยกลางปาก
ป่วยตายดิเหี้ย
สวยบอม
ตายกลาง
หมดแล้วไปแล้วหมดแล้ว
มีตัวกลางมีตัวกลาง
มีตัวเฟิร์สตาย
สวย
อยู่เชื่อมสามเชื่อมสามเชื่อมสามเห็นเชื่อมสามเฟิร์สไหนดิไหนดิ
ไหลอยู่ไหลอยู่
เชื่อมสาม
ห้องแดง
ยิงได้มีลุ้นแล้วเนี่ย เฟิร์สกู reload
ตาย
ดี
รอตรงกองโดดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนียน
รอกองโดด
พี่เฟิร์สหลัง
สองตัวท้ายสองตัวท้าย
เรากองแกง
กองแก๊งแก๊งมีเสียงมีเสียงแล้วกองแก๊ง
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย
เจ็บแล้วสปินเจ็บแล้วเออ
ตาย
ตัวสุดท้าย
อุ้ย
ดิมดิม
หลบมุมดิหลบมุมดิหลบมุมดิเออ เพื่อนวางไปเพื่อนวางไปเพื่อนวางไป วางวางเออ วางเอารีบส่องเก็บมุมเล็กๆไม่ต้องรันทุลังยิงให้ตายเพราะเพื่อนฟาก อ้าวเฮ้ยมาชาร์จแล้วพวกคุณ
มาเล่นเองให้มาเล่นเอง
เอ้ยมันพลาดที่
เฮ้ยเมื่อกี้ออกซ้ายแต่เพื่อนไม่ยิงขวา
เลยจังหวะคนเดียวเสียวสัตว์
แต่ตื่นเต้น
พอแล้วฝึกไปเรื่อย
มีสมาธิดิฟังดิ
ระวังระเบิดเชื่อมด้วย เอ้ยไม่ใช่
นี่ทุกคนรอข้อมูลสินะ
เฮ้ยเพื่อน
กลาง
บน
กลาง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 ไว้
ไปเหรอ
กลาง
กลางเข้า
มีตัวนะเห็นมีตัวโอ้โหระเบิดไอ้ซาโลตีควายเย็ดแม่ใครถือคิดคัปเปอร์เบรกเดี๋ยวกูตามหาดูก่อน
ระเบิด
ไอ้
ไอ้เหี้ยตุ๊ดไอ้สัส
ผมนึกว่าพี่จะหลบเข้ามุมขวา
มึงพ่อมึงอะระเบิดมันมาใต้ตีนกูแล้วกูจะโดดลงข้างล่างไอ้เหี้ยบอมยืนค้างหน้าต่างไม่หลบเย็ดแม่
แล้วอ่ะ
พวกมึงอยู่ตรงข้างวายบนใช่ป่ะเคโกกลางได้
โอ้โห
ขวา
โทษ
ดีมึงเห็นป่ะ
มีกลางไปทางบีนะ
ตาย
ในตายในเอมีอีกตัวนึงในเอมีอีกตัวนึง
เบเกอร์ที่กูรู้เลยว่าใคร
ผมเกือบทิ้งปืนแล้ว
คือแบบก่อนตายนี่กูตั้งสติดูเลยว่าใคร
เชื่อไหมเชื่อไหม
ตายแล้วเจ็บแล้วโหเจ็บ
วายบนท่านวายบนวายบน ตระหนักหน่อย
เมื่อกี้ช็อปอยู่โทษที
ครับอยู่
ถ้ามันลงมาปาดนี่พวกมึงตายกัน3ตัวเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนเลย
รอด้วย
เช็คขวาดิเช็คขวาดิเช็คขวาดิเช็คขวาเนียนอ่ะขวาเนียนอ่ะที่มันพุ่งโดนกันอ่ะไม่ทะลุไอ้สัตว์
เอ้าเย็ดเป็ด
มีนะ
ยิงกันใหญ่เลยมันไม่ทะลุไอ้เหี้ย
ในบี มีสอง
เหลือใคร
เหลือฟอร์ม
มากไปเดินตายกับผมตรงไหนก็ไปเลยไป
ทุกคนจับจอที่ฟอร์มนะฮะเราจะเห็นท่านสับปืน20 รอบต่อวินาที
ไว้ล่างไว้ล่าง
มาก่อน
หน้าตัวเราไว้ล่างตัว ออกไปกลางละ หน้าเอ เอมี
ตา
เวลา
เพื่อน ล่าเลยล่าเลย ไปยาวไปยาวไปยาวมันอยู่ยาวมันอยู่ยาว
กูได้ฉายามึงแล้ว
จะสับเล่นจะสับเล่นเยอะ ปืนก็ปืน มีดก็มีด อยู่ในเอแน่เลย
ตอนนี้แต้ม8-6นะ
หน้าเอป่าวะ
เอกับเชื่อม ตัวนึง เนี่ย ซื้อเวลาแล้วอีกตัวก็วิ่งไปแล้วนะ
เฮ้ยเอาได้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  ซ้ายเอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อน
ฉายาของมึงคือสล็อต
มึงไม่ฟังกูเลยเหรอบอกเอาซ้ายก่อน
กูนึกว่าจะพูดสปริงอะไรเฮีย
คือแบบเดี๋ยวไอ้เหี้ยปียังไม่จบกับกูเย็ดแม่ไอ้เหี้ยกูจะหลบระเบิดไอ้สัตว์ผู้ยืนขวางหน้าต่างเฟิร์สกูอยากให้มึงเห็นมากเลยว่ะ
ให้มันผ่านไป
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยความโง่มึงกูจะประจานไอ้เหี้ย
พี่ไบร์ท
เนี่ยเฟิร์สมันเนี่ยดีมันอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างงี้เว้ยระเบิดใต้ตีนกูกูหลบไม่ได้ไอ้เหี้ย
ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
บอกคิดคูเปอร์เบเกอร์ใครอยู่ข้างพี่แม่งโดดลงมาเลยเว้ยไอ้เหี้ยโดดหนีความผิดไอ้สัตว์
ดูกลางนี้ไอต้า
ถ้าผมอยู่ผมก็ตายไปด้วย
กลางตาย
สวยเพื่อน
ตาย
มันยังอุตส่าห์คิดได้นะว่าถ้ามันอยู่มันยังตายไปด้วยเนี่ย ไอ้เหี้ยแต่มันก็ไม่หลบทางให้กูหนีนะมันก็โอ้โหเด็กเหี้ย
ระวังขวานะ
นี่
หน้าเอ
เดี๋ยวกูส่องให้
โอ้ย
ออกแล้วออก
ตายตายกูเน่าในแล้วเนี่ย
ยาวยาวตรงรถ
ทำไม
ไม่เจอว่ะในห้อง
นี่เนียนอยู่กล่องเนี่ย
สวยพี่
ไปมาไป
ไปรวบดิไปรวมไปรวมไปรวม
สองบิ๊กแบ็คในโดนนั้น
จะบีก็บีอย่าไปยุ่งกับเออย่าไปยุ่งกับเออย่าไปยุ่งอ้าวเฮียโดนระเบิดตายมึง อากาศหมดแม็ก
เฮียเสมอไอ้สัส
มึงถือคิดหรือมึงถือข้าวสารไว้เฮีย
หมดแม็กเลยเฮียไอ้เฮียตุ๊ดไอ้สัตว์ แม่เย็ดเฟิร์สโคตรเฮียระเบิดมาข้างตีนแล้วอ่ะกูจะโดดหลบไอ้เฮียนี่ยืนเฉยไม่รู้จุกร้อนเฮียทุกอย่าง
8-8 8-8 แต้ม
น่ารักกว่าบอม
คือมึงก็รู้นะว่าระเบิดมึงก็โดนมึงเหมือนกันน่ะคือมึงก็รู้ว่าถ้ามึงไม่หลบไม่ลงไปมึงก็โดนระเบิดเหมือนกู
อ่ะรับอีกทีอ่ะ
ผมเสียใจกับเหตุการณ์
แต่ก็ยืนเฉยนะแม่เย็ด
ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
คือเหมือนมันกลัวส้นตีนอ่ะมันปล่อยให้กูแบบติ๊ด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 แล้วมันก็โดดลงแล้วกูก็โดดไม่ทันตายอ่ะนึกออกป่ะเฟิร์ส คือมันหลบของตัวมันเองเว้ยแต่มันแต่มันขวางกูมันหลบของมันแต่มันไม่ให้เพื่อนหลบ เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ ข่วย
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันได้ฟังอยู่
น้ำเสียงมึงไม่สลดเลย
เก็บความเสียใจไปคุกข้าวให้พ่อมึงกินเถอะไอ้เหี้ยแม่เย็ด มึงเล่นอย่างนี้หลายรอบแล้วไอ้สัตว์ตั้งแต่โบชิตี้และภาพยังติดตากูอยู่เลยเนี่ยฮะ ไอ้ตุ๊ด มึงให้เหตุผลกูดิโบชิตี้ก็รอบมึงแล้วเนี่ย
นี่ไงพี่ไบค์มันเป็น
ไม่นานนี้ไอ้บอลน่าจะโดนเตะออก
ไอ้ฝ่ายโบชิตี้บอก
ก็ม่วง
ผิดไปแล้ว
เดี๋ยวพกม่วงมั่ง
บอกฝันนึกแล้วแต่โบชิตี้คุยอะไรเนี่ยฮะ
คนละด่าน
ไปหา77
โอเค
ไอ้มอร์ฟินไม่